หลายคนไม่เคยรู้ความลับของอ๊อดคีรีบูนรู้แล้วซึ้งมากๆ หลังวงการบันเทิงได้สูญเสียนักร้องคุณภาพอย่างอ๊อดคีรีบูนหรือธนชัยถมยาปริวัติศิลปินดังยุค 90 เจ้าของลูกคอ 7 ชั้น นักร้องนำและนักร้องหัวหน้าวงคีรีบูนเสียชีวิตในวัย 57 ปีด้วยโรคมะเร็งสมอง เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมา นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้เหล่าคนบันเทิงหลังทราบข่าวก็ได้ร่วมกันไว้อาลัยกันเป็นจำนวนมาก โดยวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลาคมเวลา 16 นาฬิกาเป็นพิธีรดน้ำศพของอ๊อดคีรีบูนหน้าศาลา 5 วัดเขม่าคีตารามวรมหาวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี และช่วงเวลา 18:30 น.เป็นช่วงพิธีสวดอภิธรรม ซึ่งเป็นบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างโศกเศร้า ท่ามกลางความอาลัยของครอบครัว ญาติพี่น้อง และเพื่อนดารานักแสดงต่างทยอยเดินทางมาร่วมความอาลัย โดยกำหนดการสวดอภิธรรมถูกจัดขึ้นในวันที่ 17-23 ตุลาคม เป็นเวลา 7 วัน ซึ่งวันที่ 19 21 และ 23 จะมีพิธีทำบุญถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ และวันที่ 23 ตุลาคมเวลา 19 นาฬิกาสวดอภิธรรมและประกอบพิธีบรรจุศพ ครอบครัวเปิดใจกับการสูญเสียว่าพี่อ๊อดป่วยมาตั้งแต่ปี 59 แล้ว และเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ พี่อ๊อดไม่อยากบอกใครก็ทำงานตามปกติ เหตุผลที่ไม่บอกใครเป็นเพราะว่ามีความรักพี่อ๊อดมากๆ แฟนเพลงเยอะไม่อยากให้ใครเป็นห่วง เขาคิดเสมอว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรและจะต้องหาย กำลังใจเขาดีมากๆ ประมาณต้นปีพี่อ๊อดก็ผ่าตัดสมอง 2 ครั้ง เริ่มทรุดประมาณเดือนมิถุนายนเพราะว่ามะเร็งลุกลาม และเริ่มเข้าออกโรงพยาบาลแทบจะทุก 10 วัน สิ่งที่เขาน่าจะเป็นห่วงเป็นบริษัท เพราะว่าโรงเรียนดนตรีช่วงนี้ติดโควิด โรงเรียนก็ต้องปิดก็ห่วงคุณครู ช่วงนี้ให้ลูกสาวมาทำออนไลน์แทน พี่อ๊อดก็เกิดมา เพื่อให้ทุกคนมีความสุข ลูกสาวเล่าต่อว่าลูกพ่อไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทรุด ติดมันตลอดว่าจะต้องหาย ไม่คิดเลยว่าจะได้พูดสั่งเสียอะไร ตัวเองเป็นห่วงบอกคุณพ่อเองมากกว่าไม่ต้องห่วงอะไร อะไรที่พ่อปล่อยได้ปล่อยเลย คุณพ่อเป็นไอดอลของหนูจริงๆ อยากเอาเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต คุณพ่อจะพูดตลอดว่าให้ทำในสิ่งที่เรารัก ไปสร้างความสุขให้กับคนอื่น